หลังจากเกิดเหตุการณ์แฟนบอลกลุ่มอุลตร้าจุดพลุในช่วงท้ายเกมที่ไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ได้4-0 ในวันที่ 26 ธันวาในปีที่ผ่านมา แน่นอนว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพราะเหตุการณ์จุดพลุในสนามฟุตบอลเกมระดับชาติเป็นครั้งที่ 3 ซึ่งมีโอกาสที่จะถูกปรับเงินกว่า 1 ล้านบาท หรือถ้าโทษหนักกว่านั้นอาจจะถูกแบนไม่ให้เล่นในบ้านก็ได้ มาถึงตอนนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันเตรียมความพร้อมรับมือเหตุการณ์แบบนี้ขนาดไหน จะแก้ไขจุดบกพร่องได้อย่างไร ฟุตบอล108 มีคำตอบมาฝากครับ หลังจากครั้งที่ผ่านมาครับเรามีปัญหาเรื่องการจุดพลุในสนามวันนี้เรามาดูเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในสนามกันหน่อยครับว่าวันนี้จะเข้มงวดยังไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ตอนนี้มีมาตรการยังไงที่มันเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับสำหรับสืบเนื่องจากเมื่อนัดที่แล้วไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยช่วง30 นาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับอุลตร้าได้จุดพลุ
ครับ
flare
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าจะไม่มากก็ตามแต่ว่ามันมีควันนะครับดีไม่มาลงสนามแล้วก็ใช้ระบบผ้ามาคุม
ครับ
มันทำให้เจ้าที่รปภ.แล้วก็ตำรวจได้เข้าไปได้ยาก
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็เมื่อมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราไม่ได้นิ่งเฉยนะครับทั้งฝ่าย กาดรปภ.ตำรวจสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ไม่นิ่งนอนใจในส่วนจะดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนซึ่งเราประกาศแล้วเมื่อครั้งที่แล้วยังกระทำความผิดเนี่ยเราก็ต้องดำเนินคดีทั้งอาญาและแพ่ง
ครับ
แล้วเราวันนี้เราก็มีมาตรการในการ เข้มข้นขึ้นมานะครับคือเราต้องฉีดยาแรง
ครับ
นะครับโดยสมาคมได้ออก Facebook ออกประกาศทาง Facebook ไปแล้วว่าวันนี้ทั้งเชียร์ไทย
ครับ
ทั้งอุลตร้า
อืม
นะครับทั้ง ฮาร์ดคอร์
ครับ
จะนำอุปกรณ์ต่างๆที่ไปในการส่งเสียงดังในการเชียร์ใช้คลองใช้ผ้าอย่างดีหรือคำพูดต่างๆในผ้าที่เขียนไม่สุภาพเนี่ยต้องมาอนุญาตกับสมาคมก่อน
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ซึ่งทางเชียร์ไทยแล้วก็ฮาร์ดคอร์อนุญาตถูกต้อง
ครับ
และสมาคมอนุมัติและส่วนทางอุลตร้าเนี่ยน่ากลัวจะรู้ตัวไม่มีการขอ ในการที่จะขอกองไปก็ดีหรืออุปกรณ์ต่างๆในการส่งเสียงเชียร์มีเพียงขออนุญาตเอาธงไปโบกซึ่งความกว้างของธง
อาครับ
2.50 เมตรเท่านั้นเพียงหนึ่งลายเท่านั้น
อืม ครับ
นะครับและโดยเฉพาะประตูพิเศษที่ F ใช่ไหมฮะ ประตู F เนี่ยประตูที่นะครับอุลตร้าจะเข้าเนี่ย
ครับ
นะครับสังเกตดูว่าทีมอุลตร้าท่านที่ทางผู้สื่อข่าวได้มาดูได้มันจะมารวมแถวกันเหมือนกับกองร้อย
ครับ
ตำรวจแล้วก็เดินเข้าแถวไปทำให้กดดันเจ้าหน้าที่ในการตรวจค้นว่าให้เร่งๆเพื่อเจ้าหน้าที่จะลวกในการ
อืม อาครับ
รีบตรวจค้น
ครับ
แต่ครั้งนี้เราจะไม่ยอมต้องยังไง เวลาเราเปิดประตูต้อง 17:30 แล้วคุณไม่เข้าคุณมาเข้าตอน 19:30 ซึ่งจะมาเร่งเลื่อนให้เจ้าหน้าที่ทั้งกาดก็ดี
อืม
นะครับในการเจ้าที่ในการตรวจค้นเนี่ยให้แบบอารมณ์อร่วยเราจะไม่อารมณ์อร่วยโดยขาด
ครับ ครับ
นะครับแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ไม่อารมณ์อร่วยตรวจค้นผ่านไปด้วยดีนะครับครึ่งแรกผ่านไปด้วยพักครึ่ง เราอาจสันนิษฐานว่าจะมีการส่ง สิ่งของที่คาดว่าจะไปกระทำความผิดในตอนหมดครึ่งเนี่ยในระหว่างพักครึ่งครับ
ตอนนี้ติดตามไปขนาดไหนละ
พักนี้เราก็ เลยได้ ให้ทางทีมงานพี่เล็กติดตามใครจะออกมาเข้าห้องน้ำใครจะออกมาข้างนอกในพักครึ่งเราต้องดูเข้าไปต้องตรวจค้นเหมือนปกติอีกวันนี้เราก็ได้
เท่าไหร่บ้างครับ
ส่วนของกาดของพี่เล็กเนี่ย150ตำรวจ110คนแล้วก็เราจะเพิ่มความเข้มในจุดที่อุลต้านั่งอยู่
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็